ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ตรุษจีนปีนี้นะคะ ร้านบองแตนแอนด์โซยูนะคะ จัดโปรโมชั่นของน้ำพริกตาแดงนะคะ นี่เลย น้ำพริกตาแดงดั้งเดิม หรือว่าน้ำพริกตาแดงแมงดา ซึ่งมี 2 สูตรนะคะ กระปุกละ 180 บาทนะคะ ปกติส่งฟรีนะคะ แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะ กระปุกใหญ่มาก ถ้าสั่งซื้อ 2 กระปุก จะคละรสแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอารสเดียวก็ได้ แต่สั่งซื้อ 2 กระปุกขึ้นไป เราแถมทันที น้ำปลาร้าบองแตนนะคะ 1 ขวด นี่ ยังไม่พอค่ะ ยังไม่พอ แถมน้ำปลาร้าฟรี 1 ขวด แล้วก็ส่งฟรีด้วยจ้า ให้ถึงแค่ตรุษจีนนี้เท่านั้นนะจ๊ะ ให้มีกินมีใช้นะคะกันทุกๆคน แต่ถ้าไม่ชอบน้ำตำยำ เอาน้ำยำไปแทน นี่ สลับได้ เลือกได้ อะไรก็ได้ <laughs> เอาตัวนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ สั่งกันมาเยอะๆนะจ๊ะ โปรโมชั่นหมดเที่ยงคืน วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้